ร่วมสนับสนุนโดย
ผ้าเบรกคอมแพครุ่นดูราแม็กอึดถึกด้วยวัสดุทนความร้อนสูง เบรกระยะสั้นไม่กินจาน งานหนักต้องจัดกระทิง
ถือว่าเป็นปีทองของสาวสวยเสียงดีคนนี้จริงๆค่ะสำหรับเอิ้นขวัญ วรัญญาที่นอกจากเพิ่งได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนของคนลูกทุ่งจากเพลงที่มีชื่อว่ามีแหงใจแล้วยังมีโปรเจกต์พิเศษจ่อคิวปล่อยอีกเพียบเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เอิ้นขวัญกำลังทำงานเพลงโปรเจกต์ใหม่นะคะ เป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกมีความแบบว่าโตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องฝากทุกๆคนติดตามด้วย แต่ตอนนี้แบบขออุบไว้นิดนึงก่อนเลย เดี๋ยวจะได้แบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าปีนี้ทำโปรเจกต์เยอะมากนะคะ มีที่ร้องคู่กับพี่เก่งทัชยะด้วยนะคะ ชื่อเพลงโคตรเก่งเลยนะคะ แล้วก็รวมถึง อีกหนึ่งเพลงชื่อเพลงว่าเป็นอย่างต้องเดือนกันยานะคะก็จะได้ทำอะไรแบบใหม่ๆเยอะขึ้น ได้ใส่เสื้อผ้าแบบว่าแปลกๆใหม่ๆอะไรเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีก2โปรเจกต์ที่แบบตื่นเต้นมากๆแล้วต้องบอกว่า มันเป็นภาพใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามทั้งตัวเพลงด้วยแล้วก็ MV ด้วย ล่าสุดกลับมาจากเมืองเพิร์ธออสเตรเลียนะคะ ก็มีโอกาสได้ไปโชว์ จริงๆไปโชว์แค่งานเดียวนะ แต่ที่เหลืออยู่เที่ยวหมดเลย <laughs> ก็แบบนานๆทีเราได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่าขออยู่เที่ยวกันแบบว่าให้อิ่มอิ่มกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ่ายรูปอะไรไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ที่เมืองเขาแบบว่ามีชื่อเสียง อากาศหนาวมาก เราได้ใส่เสื้อโค้ทแบบบ้านเราใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราใส่แบบเสื้อแบบคอเต่าสวยๆถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเป็นอีก feel นึงที่แบบว่า happy แล้วก็มีความสุขมากๆ ก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพที่นู่นที่เขาดูแลดีด้วยค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้รูปยังลงไม่หมด ไม่แน่ใจว่าอีกครึ่งปีเนี่ยจะลงหมดหรือเปล่า <laughs> ได้ทิปกลับมาก็พอใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เยอะมากแต่เราเหมือนเราไปเก็บประสบการณ์ที่เมืองนอกมากกว่า มันก็จะคนละ feel กับงานคอนเสิร์ตที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สนุกเหมือนกันค่ะ มีปรับเปลี่ยนตัวแบบการแต่งตัวจริง ๆ เป็นคนแต่งตัวประมาณนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้เอาลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันเหมือน feel ตอนนั้นแบบไปต่างประเทศเราก็แบบ นิดนึงละกันอะไรเงี้ย ก็แบบจริงๆมีเสื้อโค้ทก็มีรูปที่ใส่เสื้อโค้ทด้วยแต่ว่าเราเลือกเอาอันนั้นลงแล้วอยากเห็นอะไรใหม่ๆเผื่อแบบบางคนอยากเห็นสันแขนใหญ่ๆ <laughs> อยากเห็นจริงๆหนูไม่ได้มองว่ามันเซ็กซี่เลยค่ะ หนูว่าส่วนมากเขามองว่ามันตลกมากกว่า เพราะว่าหนูตัวเองหนูก็ยังแบบว่ามองว่ามันแบบตลกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้เน้นแบบว่าแบบ ซะทุกจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราว่ามองว่าเป็นความสนุกสนานในการแต่งตัว แล้วก็ปีนี้28แล้ว คาดว่าถ้าเกิน30จะไม่กล้าใส่แล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้ จริงๆก็แบบมีหลากหลายการแต่งตัว แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยได้อัพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้หญิงเรื่องแฟชั่นสวยๆ งามๆ ก็เป็นของคู่กันเป็นธรรมดาค่ะ แต่ดูไปดูมาก็สวยเซ็กซี่ไม่เบาเลยนะจ๊ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย